ทำไมไม่วิ่งงานนี่ ฮะ
นอน
นอน เป็นไรรถ
ปั๊มคลัตช์แตก
ไหนมันแตกตรงไหนยังไง
แต่ขึ้นตัวตรงเกียร์
ฮะ โอ้รถใหม่ ไหน รถใหม่ทำไมมันพังเร็วแท้ โอ้ ใหม่เราเก่าเขาครับ เดี๋ยว ใช่เหรอ เอ๊ะไม่ใช่คาดมันต่ำบ่ ฮะ
ไม่
ฮะ
ตั้งแล้วแล้วมันก็ต่ำไปเรื่อยๆ ตั้งให้สูงมันก็ขับได้แล้วมันก็ค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆแต่เยิ้มแล้ว
บ่ ไหน
ข้างใต้มัน
ปั๊มล่างเหรอ
ตรงนี้แหละ
โอ้ ปั๊มล่าง
กินน้ำมัน
หึ แตกไวแท้
จอดนานเนาะก็ซีลมันก็เสีย
ฮะ บ่
น่าจะเป็นกับจอดนานนะ
จอดนานไม่ค่อยได้ขับงี้นะ
ก็คันไหนจอดนานก็แตกหมด
บ่
ขนาด คุณทองยังแตกเลยใช่ไหม
ไอ้คุณทอง
จอดอูนานมันซีลมันเสีย
เอ๊
ด้วย
ไอ้
เวลาใส่เกียร์มันกรึ๊ดเลย
มีลมรั่วด้วยดิ รั่วตรงไหนฮะ
น่าจะปั๊มคลัตช์นี่เลย
แล้วน้ำมันมันหมดไปไหม
ยังไม่หมด แต่คลัตช์มันต่ำลงเรื่อยๆแล้วเวลาใส่เกียร์มันกรึ๊ด
ปั๊มนี้แน่นะไม่ใช่บนใช่ไหม
ปั๊มนี้แหละ
มันก็ถอดเลยถอดเปลี่ยนเองเลย ไปถอดแล้วก็ไปซื้อมา ไม่ต้องไปอูหรอก
ไปเปลี่ยนพรุ่งนี้ช่างเลิศแค่ถอด สายมันมีสายลมข้างล่างอะไรด้วยไม่รู้ ติดกับ เกียร์ฝาก
สายลมอะไร
ไม่รู้ บอกช่างเลิศไว้แล้ว
ไปเปลี่ยนที่อูเสียน วิ่งได้ไม่กี่เที่ยวเองพังซะแล้ว ยับจะนับ
เมื่อวานก็วิ่งปกติ
หืม
เมื่อวานก็วิ่งปกติวันนี้เพิ่งแตกมา
ก็ได้จะ2,000แล้ววะเนาะ
1,200
1,200
สามอย่างแล้ว ร้านตรงมาโคสาร
อ๋อนี่นะตรงนี้นะ
ครับ
ไม่เอาไปทำเลยพรุ่งนี้เสียเวลาวิ่งงานอีก
เออเจ็บบานรถนาทีที่รถอื่นๆเองจอดลง
ทำ
ต้องบางกลางบางอัดค่ะ มันก็ต้องกระตือรือร้นเนาะ
พรุ่งนี้ก็ไปซ่อมรถเอกมีเวลาก็ทำเลย
ร้านปิดหมดแล้ว
ลบลงแต่จิตงานเจริญเองไปเต้าไปเพื่อน
ก็วิ่งได้อยู่นะแต่ว่า เหมือนกับว่ามันก็นั่นแหละมันรั่วเนาะ มันน่าจะรั่วแหละ ไม่ใช่คลัตช์ต่ำเกินไปป่ะหรือยังไง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันรั่วจริงหรือเปล่านะ คนขับเขาบอกรั่วครับ วันนี้ก็ได้ <laughs> 10 เที่ยว จอด เสียเวลาวิ่งงาน มันก็ปกติไม่ใช่เหรอปกติไหม เนี่ย คือเราไม่ได้ขับอ่ะเขาขับอ่ะเราก็ไม่รู้นะ คนขับจะรู้ครับว่ามันเป็นยังไง มันไม่ปกติป่ะ ฮะ
ไม่เพราะเนี่ยจอดแล้ว ต้นขับปุ๊บพอวิ่ง ใส่ถ้าเหยียบคลัตช์ปุ๊บใส่เกียร์หนึ่งมัน เงียบกว่าจะใส่ได้ต้องแบบดันแบบปึ้งอะไรเงี้ยแล้วรถมันก็พุ่งตุ๊บไปอย่างงี้เลย
นี่ ดูแล้วรั่วตัวนั้นจริงไหม
ลองตั้งคลัตช์สูงดูแล้วมันก็ต่ำ ก้มดูแล้วตอนก้มดูแล้วมีน้ำมัน
มีไหม
น้ำมันก็เยอะอยู่นะ แล้วก็มี
ถ่ายรูปมาดูหน่อย ถ่ายรูปมาดูหน่อยมันรั่วตรงไหน ไอ้ขุนทองเขาก็ว่า ปั๊มล่างรั่วอีกเหมือนกัน ตอนแรกก็ไปยกเกียร์ลงแล้วก็ ตั้ง ตีนผีใหม่ ผมก็ไม่ได้ไปขับดูเลยว่าอาการเป็นยังไงเจ้าขุนทอง บางทีอาจจะ
เนี่ยน้ำมัน
ฮะ รั่วป่ะ
มันเยิ้มอ่ะ
เยิ้มตรงไหน
กลิ่นน้ำมันคลัตช์เลยตรงลูกยางมันเลย
บ่
จะถ่ายรูป
บางที ช่างก็แก้ไม่ถูกจุดเหมือนกันบางที อย่างตอนเจ้าม้าขาวก็ เอาไปทำก็ช่างบอก คาดหมด ที่ไหนได้คาดไม่หมดครับ ปั๊มล่างเสีย มันก็จะ แก้หลายจุดเลยทีนี้
มันรั่วแต่มันยังรั่วไม่เยอะไง มันยังรั่วไม่เยอะถึงขนาดที่ว่าแบบมันยังไม่หมดน้ำมันเกียร์ ถ้ารั่วเยอะกว่านี้น่าจะขับไม่ได้
ไหนดูหน่อย ฮาโลลอยฮาโลลอย
น่าจะลูกยางเลยเนี่ย รั่ว
เอา
แต่จับน้ำมันดูมันก็กลิ่นน้ำมันครับนะ
บอก เอาลองเปลี่ยนดู แต่ไม่ใช่ปั๊มบนเนาะ
ไม่ถ้าปั๊มบนรั่ว มันน่าจะเยิ้มในหัวเก๋งเลย น่าจะมีกลิ่น ปั๊มล่าง
ล้างรถบ่นี่
ล้างไม่ถูก
โอ้วิ่งเอาวิ่งเอาเลยครับ เจ้าคุณทองก็รู้สึกว่าเปลี่ยน ปั๊มล่างเหมือนกันครับ เห็นก็โทรบอกว่าปั๊มล่างรั่วอีก ผมเพิ่งเปลี่ยนเอง มันรั่วเร็วแท้หรือว่าเรา ใช้ของไม่ดีหรือเปล่า ใช้ของราคาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แก้ไขกันไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ